สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas นะครับ พื้นที่ที่เราจะมามองโลกผ่านเลนส์ของอนาคตกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลของเราก็คือเรื่อง Unlearn and Relearn นะครับเอ่อการลบความรู้เดิมแล้วก็เรียนรู้ใหม่ เขาบอกว่ามันเป็นทักษะที่สำคัญสุด ๆ เลยในยุคนี้
ค่ะสำคัญมากจริง ๆ เพราะว่าความรู้หรือว่าทักษะต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีเหมือนวันหมดอายุเร็วมากเลยนะคะ อะไรที่เคย work ในอดีต แบบว่าเคยทำให้เราสำเร็จมากๆ วันนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว กลายเป็นตัวถ่วงเราไปเลยก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ คือมันเหมือนกับว่าการจะอยู่รอดหรือเป็นผู้นำในยุคต่อไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราเรียนรู้อะไรเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
แต่มันอยู่ที่ว่าเรารู้ตัวหรือเปล่าว่า เมื่อไหร่ที่ความรู้เดิม ความเชื่อเดิม มันเก่าไปแล้ว มันกลายเป็นอุปสรรค
ค่ะ แล้วต้องกล้าพอด้วยนะคะ กล้าที่จะแบบปล่อยวางมันไป ลบมันออกไป เพื่อที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ จริง ๆ อันนี้ล่ะค่ะที่เขาบอกว่ามันแยกคนปรับตัวเร็ว ออกจากคนที่ยังยึดติดอยู่
ผมชอบประโยคนึงจากแหล่งข้อมูลมากเลยครับ เขาบอกว่า โลกไม่เคยถามว่าคุณเคยชนะด้วยอะไร
อืม คมมากค่ะ
โลกถามว่า คุณจะชนะได้อีกไหมในกติกาใหม่ โห ฟังแล้วแบบจี๊ดเลย มันใช่เลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำว่า unlearn ก่อนดีไหมครับ มันเหมือนจะไม่ใช่แค่การลืมเฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ลืมเลยค่ะ มันลึกกว่านั้น คือการ unlearn เนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องทิ้งทุกอย่าง หรือล้างสมองตัวเองนะ แต่มันคือการฝึกตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำอยู่ สิ่งที่เราเชื่อว่า เอ๊ะ มันยัง work อยู่จริงไหมในสถานการณ์ปัจจุบัน มันคือความกล้าที่จะยอมรับความจริงค่ะ ว่าไอ้ที่เราเคยคิดว่ามันเป็นสูตรสำเร็จเลยนะ วันนี้มันอาจจะหมดอายุแล้ว
อืม แต่การยอมรับว่าสิ่งที่เคยเก่ง เคยภูมิใจ มันใช้ไม่ได้แล้วนี่เอ่อฟังดูก็ท้าทายใจเหมือนกันนะครับ
ท้าทายมากค่ะ โดยเฉพาะกับความสำเร็จเก่าๆ ที่เราผูกพันมากๆ เขาเรียกว่ากับดักความสำเร็จนะคะ
แล้วมีวิธีไหมครับ ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามตรงนี้ไปได้ง่ายขึ้น
ต้องมีวินัยในการหมั่นตรวจสอบตัวเองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ต้องกล้ากล้าที่จะยอมรับเมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามา หรือสถานการณ์มันเปลี่ยนไป ว่าทางเดิมมันอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดแล้ว มันต้องมีความเอ่อเรียกว่าความอ่อนน้อมทางปัญญานะคะ คือยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่างพร้อมจะเปลี่ยนได้เสมอ
ครับเพราะเรากล้า unlearn สิ่งที่มันเก่าไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้น relearn หรือว่าการเรียนรู้ใหม่ อันนี้ก็ไม่ใช่การเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดถูกไหมครับ
ไม่เชิงค่ะ คือการ relearn ที่ดีเนี่ย มันคือการเอาโครงสร้างความคิดเดิม หรือประสบการณ์ทักษะพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้ว เอามาต่อยอด เอามาดัดแปลงให้มันเข้ากับกติกาใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เร็วที่สุด
อ๋อ เหมือนการอัปเกรด
ใช่ค่ะ อัปเกรดไม่ใช่รื้อทิ้งแล้วสร้างใหม่เสมอไป คนที่ทำตรงนี้ได้เร็ว คือคนที่จะมองเห็นโอกาสในวิกฤต หรือ disruption ต่างๆ ได้ค่ะ
ฟังดูแล้วทั้ง Unlearn ทั้ง Relearn นี่มันต้องใช้พลังใจใช้ความกล้าเยอะเหมือนกันนะครับทำไมทักษะนี้มันถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆขนาดนั้น ในมุมมองของ Money Atlas ครับ
หลักๆ เลยนะคะ มี สาม ปัจจัยที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ วงจรการเปลี่ยนแปลงที่มันสั้นลงมาก สั้นลงแบบน่าตกใจ ทุกวันนี้แบบ สามถึงห้า ปีโลกก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะ ทั้งจาก เอ ไอ Automation หรือแม้แต่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ
ครับ
ความรู้เดิมก็เลยหมดอายุเร็วขึ้นมากๆ
ใช่ครับ
อย่างที่ สอง ก็คือข้อมูลมันท่วมท้นไม่หมด ตอนนี้ข้อมูลหาง่ายมาก แต่ปัญหาคือไม่ใช่หาข้อมูลเพิ่ม
อืม ปัญหาคือจะเลือกยังไง
ถูกต้องค่ะ คือความสามารถในการกรองแล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลให้ได้สิ่งที่มันใช่จริง ๆ ใช้ได้จริงณเวลานั้น การ unlearn ความเชื่อหรือข้อมูลเก่าๆ ที่ผิดไปแล้วเนี่ย เลยสำคัญไม่แพ้การ relearn ของใหม่เลยค่ะ
ครับผม แล้วข้อสุดท้ายแล้วครับ
ไอปรับตัวเร็วกว่าก็คือได้เปรียบไปเลย ชนะไปเลย มันสำคัญกว่าการแค่รู้เยอะ แต่ปรับตัวช้า การ unlearn กับ relearn เร็วๆ ก็เลยเหมือนเป็นตั๋วสู่อนาคตเลยค่ะ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าในชีวิตจริงมันเป็นยังไง
ได้ค่ะ ลองนึกภาพเอ่อนักลงทุนก็ได้ค่ะ ที่เคยเชื่อมั่นมาก ๆ กับทฤษฎีตลาดแบบเดิม ๆ เลย แต่พอมีข้อมูลใหม่ ๆ มีเครื่องมืออย่าง เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์ เขาก็กล้าที่จะ unlearn ความเชื่อเดิมบางอย่างไป แล้วก็ relearn วิธีหาสัญญาณ การลงทุนแบบใหม่ ๆ จากข้อมูลมหาศาลพวกนี้แทน
อ๋อ หรืออย่างผู้ประกอบการที่ธุรกิจเดิมอาจจะยังดีอยู่ แต่เริ่มเห็นแล้วว่า เอ๊ะ พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไป
ใช่ใช่
ก็ต้องกล้าที่จะแบบว่า unlearn โมเดลธุรกิจเดิมที่เคยสำเร็จ แล้วก็ relearn วิธีใหม่ๆ ในการเข้าถึงลูกค้า การขายผ่านช่องทางดิจิทัลอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องค่ะ หรือแม้แต่คนทำงานทั่วไปเลยนะคะ อาจจะเคยเก่งโปรแกรมนี้มาก ๆ ทำงานแบบนี้มาเป็น สิบ ปี พอมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามา ก็ต้องยอม unlearn ความคุ้นเคยเดิม แล้วก็ relearn ทักษะใหม่ เพื่อให้ยังทำงานได้ยังมีคุณค่าอยู่
สรุปแล้วแก่นจริง ๆ มันก็คือความสามารถในการปรับตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทักษะแห่งอนาคตจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่การเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่เป็นการล้างแล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิตมากกว่า
อืม ใช่เลยค่ะ
ใครที่พร้อมจะเหมือนกับรื้อของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ได้ทันที คนนั้นก็คว้าโอกาสไป
มีคำพูดปิดท้ายจาก Money Atlas ที่คิดว่าสรุปได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ เขาบอกว่าทักษะที่แท้จริงของผู้นำไม่ใช่การจดจำทุกสิ่ง แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรลืม และเมื่อไหร่ควรเรียนใหม่
โห ลึกซึ้งมากครับ
ค่ะ มันก็น่าชวนคิดต่อเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความเชื่อทักษะ หรือแม้แต่ความสำเร็จเก่าๆอะไรของเราบ้าง ที่เรายังกอดมันไว้แน่นเลย ทั้งที่ลึกๆ ก็อาจจะรู้แล้วว่า เอ๊ะ มันกำลังถ่วงเราอยู่หรือเปล่า ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าไปสู้ในกติกาใหม่ของโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ